สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเซลเฮิร์ตพาร์ค ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเดวิด คูต่อ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซความพร้อมในวันนี้ ดีอีเกิลไม่ชนะเลยหลังผ่านมา 4 เกมของฤดูกาลในลีกเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2018 เมื่อพวกเขาแพ้ 7 เกมแรกของซีซั่นแบบยิงใครไม่ได้เลย โอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือชาวออสเตรียจะพลาดใช้งานเช็คดูกูเร่ที่ต้องพักหลายสัปดาห์จากอาการบาดเจ็บนิ้วเท้าเมื่อสัปดาห์ก่อน ในรายของเทรโวชาโลบาหือ และมาเตอุสฟรังซาใกล้ที่จะฟิตสมบูรณ์แล้ว แต่จะยังไม่มีส่วนร่วมในสัปดาห์นี้ เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ ผีแดงคว้าชัยได้เพียง 2 จาก 16 เกมเยือนที่ผ่านมาในลีกที่พบสโมสร จากลอนดอน โดยเสมอ 4 แพ้ 10 เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์มีลุ้นต้อนรับการกลับมาของเมสันเมาท์และรัสมุส ฮอยลุนที่คัมแบ็กซ้อมได้แล้วในสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามกองหลังอย่างเลนี่โยโร ไทเรลมาลาเซีย วิกตอร์ลินเดเลิฟและลุคชอทั้งหมดยังคงชวดเหมือนเดิม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ คริสตัลพาเลซจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยดีนเฮนเดอร์สัน เนธาเนียลไคล มาร์คเกฮี มักซองลาครัว ดาเนียลมุนยอส อดัมวอร์ตัน ไดจิคามาดะ ไทริก มิเชล เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย เอเบเรชี เอเซ ชอง ฟิลิป มาเตตา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยองเดร โอนาน่า นุสแซมาสราอุย มัตไทเดลิก ลิซานโดร มาติเนส ดิเอโก ดาโล คอปปี้เมนู มานูเอล อูกาเต้ อเลฮานโดร กานาโช บรูโน่ แฟร์นัน มาร์กัส แรดฟอร์ด โจชัว เซิร์กเซ่ ทัศนะของคู่นี้ คริสตัลพาเลซยกระดับฟอร์มของตัวเองขึ้นมาได้ในช่วงหลังกระนั้น แมนยูไนเต็ดก็พลิกฟื้นผลงาน จนกลับมาอยู่ในช่วงที่มั่นใจเกม ก็รุกกำลังติดเครื่อง 2 นัดหลังสุดทำไปรวม 10 ประตูแม้จะเชื่อว่าอาจเป็นเกมที่สูสีแต่ด้วยทีเด็ดที่ขาดและอาวุธหนักที่หลากหลายกว่าทีมเยือนมีดีพอที่จะบุกมาเอาชนะได้ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยประตู1-2 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Oh.